รู้แล้วรู้แล้วว่าแถวเลยที่เขาใช้กันเขาใช้แบบไหนเขาใช้แบบนี้เอง ผมเพิ่งเข้าใจ
เครื่องไว้ด้วย
เครื่องใหม่เครื่องใหม่มาเลย
โอ้นี่นี่กระทะอย่างนี้แหละที่ต้องการ
นั่นแหละกระทะหนีบไม่เอาแล้ว
ลูกเพชรดัน
เอารุ่นไม่มียางในมาให้เลย
ขานี่ผมเอาให้ทีหลังนะ ครับ
ครับ
มีมีมีโอนโอนโอนแต่ ผมจะไปกดเอาแล้วไปซื้อ จะได้ไวหน่อย รอดูช่อง
อ๋อใครมา
ครับคน
ที่พลอ่ะมันก็มาด้วยเหรอ ผมไม่ทันเขาเนี่ย
ไม่ผม ผมเขามาแล้วบอกผมด้วยผมมาถ่ายยูทูบ
อ๋อ ผมไม่อยากดังเลย
ไม่ไม่ดังแล้วก็ทำด้วยกันนี่แหละเดี๋ยวคนเชียงใหม่ก็มาอีก
ครับครับ ขอให้สุดฝีมือเลยครับ
ไม่มีปัญหาครับทำสุดฝีมืออยู่แล้ว
ถ้าถ้าจริงเดี๋ยวผมมา
เพราะมันมี
เออเจ็บอีกหลาย เอารถไปทิ้งนู่นพิษณุโลก รถคันนี้ชนอ่ะ <laughs> ไปเก่งเนาะ เอาศพเอาศพไปทิ้งเอาไปทิ้งกำแพง ศพพม่านะ ตำรวจก็เก่งตามตำรวจ
โคตา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คูโบต้าหรอก
อย่างนะอะไรนะ
คูโบต้าตัวเก่าแล้วล่ะ
เออคูโบต้าลุงของเขานะร้อยสิบ
เล่นอะไรนะ
ร้อยสิบเหรอ
เออ
เล่นโบ
ก็เคยตัวนี้ซื้อคูโบต้าไปนั่นแหละ
มันมันแบบแบบ
อ่าเลยเลยเอามา ทดทดลองดู
แรงไหวอะ
ไหว โอ้ตัวไหวเลยเลยสิบเอ็ดเองอะ
ดีไม่เอาร้อยห้าสิบมา
เออ ใช่สิบเอ็ดเองอะ
ผมว่าแรกไปเอาร้อยห้าสิบมา
ร้อยห้าสิบก็ได้
กระเทียมแดง
แต่ท่านต่ำห้ามเอาแปดแรง แปดแรงเนี่ยโอ้โหตายห่าเลย
เบ๊กเบ๊กเบ๊กเลยใช่ไหม
เออ
สงสารเพื่อน
ตาย
ตอนแรกว่าดูแล้วเอ้ย นั่นเห็นช่างบอกเอ้ยประมาณ อะไร
บีบเดียว ข้างแล้วก็ ลง พี่ใส่เกียร์ไว้ป่ะ ไม่ต้อง นะไม่ต้องเป็นไรหรอก
กดกดเบรกยัง กดเบรกตรงนี้
ลงเลย
อ๋อ
ลงแล้ว
กดเกียร์กดเกียร์ว่างไปแล้ว
บีบบีบบีบเกียร์ไว้แล้ว อ่านทางนู้นเดี๋ยวอัดต้นไม้ เดี๋ยวจะขับรถไปใกล้ๆอู่นู่นลงเรือเอาเครื่องลง
เดี๋ยวก็อารมณ์ตรงนั้นนะครับ
นี่ไปนู่นนะ เอา ฮะ ลูกค้ากำลังจะเอาเครื่องลงให้ช่างก็ขึ้นไป ช่วยดึงมา ช่างไก่หลังไม่ดี จะให้ช่างกุ๊กช่วยยก เนาะ ของช่วยกันยกมาจากจังหวัดตากใช่ไหมครับ ตากฟ้า จังหวัดตาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่ายกอย่ายกอย่ายกกระดิกกระดิก
มาไกลเลยวันนี้จังหวัดตาก ปิดปิดน้ำมัน อ่า เอานะเอาดีๆน้ำมันนี่นี่นี่น้ำมันนี่
น้ำมันรั่ว
ระวังนิดหน่อยระวังตีนด้วย อ่ะ จบ มันไม่มีที่หิ้วเนาะ
เอาจับพี่
อ่านได้ดีๆเด้อ ช่างไก่ไม่ได้ช่วยเด้อมาหลายคนแล้ว นายกวางนั่นแหละ อ่า อ่าไม่ทราบพี่ชื่ออะไรครับ
พี่วันครับผม
ชื่อวันแล้วพี่คนที่มาด้วยชื่ออะไรครับ
ชื่อชื่อชาญครับ
พี่ชาญโอ้โหจังหวัดตากเลยครับ
ตัวเดียวกันเลยนะพ่อวะ
ตัวเดียวกันตัวเดียวกัน
เดียวกันเลยวะเลยวะ
ตัวเดียวกับของเรา อ่าร้อยสิบตัวเดียวกัน อ่า เดี๋ยว พี่ช่วยโอนตังค์ให้ผม โอนตังเข้าบัญชี
เปลี่ยนน้ำได้ไหม
เดี๋ยวก่อนนะช่างไก่เอาบัตรนำบัตรให้เขาก่อน อ่ะนำบัตร เอาไปแจกใครด้วย จัดการให้เอาผ่านหน้าผ่านหลัง
หน้าผ่านหลังแล้วก็เว้นตรงนี้หน่อยนึงให้เลย
ครับครับ
แค่นั้นแหละมั้ง มีอะไรบ้างอีก
ก็มีผ่านหน้าผ่านหลังคันนี้ ครับ แต่คันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะ จะเว้นห่างสักเท่าไหร่จากเนี้ยมาเนี่ย
ก็
เพราะมันจะมีตัวนี้นะ
สี่สิบ สี่เอ่อสี่สิบแล้วอันนี้มิกเอ่อสี่สิบอ่ะสี่สิบเซนได้ไหม
อ่า อ่าอ่า
ได้เนาะได้
ถ้าสี่สิบเซนผมจะยืดข้างหน้ามาอีกหน่อยหนึ่ง
ได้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 เนาะ
ครับครับได้ยังไม่ต้องทำเผื่อเข้าไป
ตัวนี้ก็ต่อมาเพื่อให้มันยาวแล้วมันก็จะ
ครับครับครับต้องซื้อตัวต่อ
ไม่คว่ำ
โอเค อันนั้นก็จะใส่ตัวต่อเหมือนกันนะแต่ว่าผมยังไม่ไปซื้อมา
เกียร์ก็เนี่ย
เอาข้าง
ข้างยืดหน้ายืดหลังมันได้อยู่มั้งเกียร์เกียร์ตัวนี้ได้
โอเค โอเคโอเค เอาค่อมสายพานใช่ไหม มันจะมีค่อมสายพานก็อยู่ข้างในสายพานเท้า เอาแบบไหนไม่ที่เหยียบคลัตช์อ่ะ
เกียร์ เออ
มันจะมีค่อมสายพานกับอยู่ข้างในสายพาน
ใช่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 ไอ้ตรงไหนถนัด
เอาค่อมดีกว่าพี่ขายาวเนาะ
ถนัดใช่ไหม
เออค่อมมันจะสบายกว่ากัน
โอเคงั้นก็ได้คล่องคล่องแล้ว
ครับ ถ้าเกิดอยู่ในสายพานมันจะนั่งปวดขาอย่างเงี้ย
อ่าโอเคโอเคได้ได้
เหมือนคนขาเป๋ข้างหนึ่ง
ครับผม
อ๋อมันจะมีบางโคนอะไรงวงงวงสายพานนี้ทั้งหมด
ข้าวมันจะมีบางโคลนมาหมดเลย
ผมโคนอยู่ตรงนี้เกียร์ตรงนี้เนาะตรงนี้
ครับเกียร์อยู่นั้นคันทูน
อ่าไอ้
อ่า ใช่
ตรงนี้โอเค
ครับผม
หลังคาโอเคเนาะ
ครับผมหลังคาหลังคาพี่ต้องเอาไปมุงผ้าใบเอาเองนะ
อ่าได้ได้
ครับครับ
ไอ้ไอ้ตัวไหนผมจะออกได้เนี่ยเอาตัวไหนกลับหรือเปล่า
ไหนเดี๋ยวมาว่าหลังก็เอาออกไปก็ได้หางนะ
ต้องอะไรกลับ อืม
เดี๋ยวผมให้ไป
อ๋อได้
เดี๋ยวส่วนมันจะมีส่วนที่ใช้ได้ก็มีนะ
อ๋อตรงไหน
ผมจะเอาส่วนที่พวกเกียร์นั่นน่ะ กระปุกกระปุกเกียร์น่ะ
ได้ได้ได้เกียร์มันล็อกใช่ไหมเอาสวยนะสวยดี
ครับผมผมจะเอามาใช้
ง่ายสวยดี
เออ <coughs> มันใช้ได้ทุกอย่าง พอเอาไปก็ไปทิ้งไว้เฉยๆไม่ได้ใช้อะไรหรอก
อืม เดี๋ยวผมเออเดี๋ยวผ่านสองผ่านสามเดี๋ยวผมจะซื้อมา
นี่ล้อขอบสิบหกอย่างสวยเลยครับ <laughs> คู่หนึ่งเลย นี่ ซื้อมาจากร้านทิปนั่นใช่ปะ
นี่ซื้อจากไอไอไซงามกำแพง
เออมันก็มีอยู่ที่เดียวนั่นแหละ ผมก็สั่งอันนั่นแหละ
เหรอ ไซงามอ่ะนะ
เออ มันมีทั่วแล้วมันลงใน YouTube ก็มี
อ๋อไม่รู้นะ
เนี่ยล้อเนี่ยมันมีมันมีลึกสิบแปดก็มี
ร้าน อ๋อ
สิบแปดนิ้วถ้าสิบแปดนิ้วมันจะอ้วนแบบเนี้ย
อันนี้ อันนี้สิบหก
เออไม่ไม่ไม่ความลึกของของล้อของตัวของล้อไง
อ๋อ ครับผม
นี่มันขอบสิบหกถูกแล้ว
ตกลงก็คือห้าหมื่นห้านะที่คุยไว้
ครับผม
จะเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวเออบันทึกไว้ด้วย
ครับผม
เป็นหลักฐานไว้เพราะผมจะไม่เปลี่ยนละ
ครับผมห้าหมื่นห้า
จะโอนให้
อย่างที่ว่ากันได้นะที่คุยกันไว้นะถ้าเกิด
สุธรรมเอ่อนายสุธรทำใจดีใช่ไหม
สุ สุทน
สุธร
สายพินก็ได้เอาสายพินข้างล่างง่ายๆดีก็ได้
สุธรหรือสุทน
สุทนของเขียนผิด
อ๋อ
ลูกสาวเขาไปลงผิดไว้
เอานางสาย
สอเสือสระอุทอทงนอหนูสุทน
ชื่อใครเนี่ยชื่อเอาเอาสุทนดีกว่า
ชื่อผม ครับผมไม่ใช่สุนทรนะผิดนะ
อ่าแล้ว มาครับผม
ไม่ไม่พี่พี่เอาเอาเอาง่ายๆถ้าพี่จะพิมพ์ถูกพี่ข้างล่างก็ได้
เอาข้างบนดีกว่า
ข้างบนก็ได้สายพินนะ
นายสุทนเนี่ย
เออนายสุทน
เอาพี่เลยเอาช่าง
อ่าอ่าอ่า
ช่างไก่เลย
ครับผม ต้องเขียนให้ถูกนะ
นอนหนูใช่ไหม
นายสุทน
เดี๋ยวเดี๋ยวมันบัญชีมันจะขึ้นเองเดี๋ยวมันจะบอกเอง
ทอทง นอหนู
บัญชีธนาคารอื่น
อืม
ออมสินใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวมันขึ้นบัญชีมาเดี๋ยวมันจะขึ้นให้
อืม
ศูนย์สองแว่นตาก็โอ้โหมันแตกเมื่อกี้ เซเว่นไม่มีขาย
หล่นหล่นทั้งคู่แว่นตาเสียแว่นตาคนละอันวันนี้ของผมไม่รู้หล่นหายไหนเอายางขึ้นรถลงรถกัน <laughs> เอาแขนเอาแขนคอเสื้อมาไม่รู้เรื่องไหน
สี่หมื่นนะ
ครับผมเอาสี่หมื่นก่อนแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวมันจะบอก สุทนทำใจดีนะ
ครับผม
เดี๋ยวมาละยืนยันนะ
อืม
ปั๊บ เดี๋ยวมันจะได้บินเสร็จโอเคไหมไปละ
อืม
เช็คได้เลยออมสิน
อืม
สิบเอ็ดแรง
กี่แรงครับเนี่ย สิบเอ็ด
สิบเอ็ดแรงครับผม
สิบเอ็ดสิบเอ็ดแรง
อ๋อมอเล่ไม่มีเหรอ
ผมตัวเครื่องแล้วครับผม
มีครับมีมีมี
เอาอย่าไปลืมมอเล่ลงเด้อ
มีครับ
จังหวัดตาก เชียงใหม่ที่ช่างไก่บอกเชียงใหม่คนละคนใช่ไหม
ยังคนละคน
อ๋ออันนี้มาโดยไม่ได้แจ้งหรือว่าแจ้งมาก่อนล่วงหน้าครับ
บอก จุ่มดีกับมานี่นี่กับเมกันเนาะแบบแบบประเภทที่ว่าแจ้งแล้วบางทีก่อนหน้าล่วงหน้าก็บางทีก็